ไอ้แต้มที่ทำมาสองร้อยหายหมด ถ้าเล่นไปถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยมันไม่ลบห้าร้อยแล้ว <laughs> ไม่ลบปลาตะไทยเลยวะ ฮึ ลงบ้านน้อยบ้านน้อยไม่มีปืนอีก มีคนลงอ่ะตรงไหนวะ เอาละครับเอาจริงแล้วครับ <laughs> เอาจริงอีกแล้ว วุฒิมึงเอาจริงอีกแล้วเอาจริงตลอดเอาจริง เอาจริงเลยให้ดินตาย อะไรวะโอ้ยมึงจะอะไรนักหนาเนี่ย จะส่งเสียงอะไรเลย เอาจริงเลยให้ดินตาย หมั่นไส้เลยเล่นจนหมั่นไส้คิดดู เอามานี่ก่อนคอยเอาลูกซองอ่ะ แจ๋วแบบสามขอบคุณครับ เฮ้ย โอยัว หาเดียนไปซื้อไอบอลก่อน ไม่มีใครลงมาเป็นเพื่อนหรอวะมีป่ะ มาดิ <laughs> ยัวนะ ยัวนะยัวนะ ซื้อสโคปก่อนเมื่อกี้เหรียญเท่าไหร่วะเหรียญสองเหรียญพอ เฮ้ยสงสัยไม่ได้ตัดเล็บแน่เลยทุกคน <laughs> อ่าโทษเล็บไอ้สัสโทษเล็บอีก สงสัยไม่ได้ตัดเล็บพี่ไม่ได้ตัดเล็บว่ะยิงไม่ดีอ่ะยิงไม่แม่น เล่นอะไรของฉัน ตึงเกินใครตึงมันตึงใช่ไหม พี่ <laughs> ตึง ลงไปสองร้อยแล้วมาตรงมาตึงอะไร มันตึงไม่ใช่พี่ตึง ไอ้นั่นก็กระโดดมาเลยไอ้ยิงมาพรืดเข้าหัวกู โคโน่ยังไม่ทันได้กลาง ไม่มีใครมาตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยยู เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเสียงคนว่ะ จริงป่ะวะวิ่งซ้อนอ่ะ หรือหลอนวะ เอาอีกแล้วครับ เกิดอาการหลอน กันเกิดขึ้น อ่าหลอน หลอนไม่ดี ไปดีป่ะ ไปลุยดีป่ะทุกคน เอ้า แน่จริงก็ยิงกูดี แต้มลบจนเป็นบ้าไปแล้ว เออ ไหนๆก็ขำแล้วอย่าลืมกดติดตามให้พี่นะ เออ ขอกันง่ายๆเลย กินเออมา เอาไอ้ตัวนั้นก่อนไอ้ตัวที่ยิงอ่ะ ตัววิ่งปล่อยมันเดี๋ยวมันรู้ ว่ามีคน ไปไหนแล้ววะ เกือบเกือบเกือบตายเกือบตาย หัวเกือบแตกอีกแล้ว เรื่อยเลยวะ ไปลุย ผมขอผัดกะเพราเผ็ดๆไม่ใส่พริก ตึงเปี้ยแซ่วับแซ่แวบแซ่แวมแซ่แวมแซ่แวม อยู่กลางวงแดงเลย ของดี เออเลสโซน น้องไปแล้วพี่ชายครับผมครับบายจ้า กดติดตามหรือยัง ไม่กดแล้วเคืองนะมาลงหัวล้อฟรีไม่ได้นะ ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนมาหัวล้อฟรีได้ไง คนไปไหนหมดวะ ไม่มีจริงๆเหรอทางเนี้ย ต้องมีมามั่งดิ สิบกว่าคนเนี่ย มันจะไม่มีใครอยู่ทางนี้เลยเหรอ ยังไงเจอแล้วหนึ่ง กำลังวิ่งขึ้นเนินมาครับ มีอีกไหม ไม่มีเลยสักคน หันมามอง เอ้ย มีข้างหลังอีก กระทะกระเทอะไปสนใจแล้ววิ่งก่อนแล้ว มาดิ อัดตัวแม่งให้ยับให้หมด พวกเวล ใช่ขอบคุณนะครับโด่งรังสิต ขอบคุณครับสุพัฒน์ขอบคุณครับ สุพัฒน์นี่ใครวะคิวเปล่าเนี่ยเฮ้ยมีคนวิ่งขวา ไหนละ ยิงเก็บตรงเก็บเสียงอะไรแถวนี้ ไม่มีคำว่าทันครับขอบอก ถ้าคุณกระโดดอ่ะ อุ้ย หัวแทบแตก โดนหมดแล้ววะ ใครเมาวะ เวลากินมันน้อยเกินนะจริงๆนะสี่ทุ่มเอง อ่าทำอะไรครับพี่ เอาเอา อะไรวะ อู้ ไม่กระโดดเลยตัวมาแล้วไอ้เหี้ยกระสุนมันยังจะย้อนมาอีกห้าแม่งแบบเหมือนแบบมันยิงไม่โดนกูแต่มันก็ยิงโดนกูเฉย